สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ วันนี้แม่ควานก็มาดูนานะคะ คุณแม่คะ หลังจากที่ฝนตกนะคะกระหน่ำมา2-3 วันเลยนะคะ วันนี้ช่วงนี้ก็น้ำนะคะ น้ำเต็ม ไม่รู้จะหว่านยังไงเนาะนะคะ ตรงที่ลุ่มก็น้ำเยอะนะคะ ตรงที่เนินก็ไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่นะคะ นี่ก็จะเป็นนาของแม่ควานนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยววันหลังจะพายายนวลมาผูกไว้ตรงนี้บ้างนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า นี่นะคะ เราก็ช่วงนี้ก็จะเริ่มไถไว้แล้วนะคะ ตรงนี้แม่ควานเคยปลูกหญ้านะคะ แม่แม่ขา น้ำท่วมนะคะ เสียหายหมดเลยนะคะ เหลือแต่ตอค่ะ นี่นะคะ ถ้าน้ำไม่ท่วมนะคะ ก็คงจะเยอะมากเลยนะคะ เพราะปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้คงจะเยอะมากนะคะ บริเวณนี้จะปลูกหมดนะคะ เจอน้ำฝนน้ำท่วมมานะคะ ก็ไม่เหลืออะไรเลยนะคะ ตรงริมสระนะคะ นี่ก็จะเป็นสระของแม่ควานเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ก็สูบปลาแล้วนะคะ ปลาก็เยอะพอสมควรนะคะ นี่ถ้าเราปลูกนะคะ ก็คงจะพอเหมาะพอสม เพราะจะได้น้ำนี่นะคะ ขึ้นรถนะคะ ขึ้นรถหญ้านะคะ ขึ้นรถต้นหญ้าบริเวณนี้นะคะ แต่ก็กลัวเจอฝนกระหน่ำลงมาอีกนะคะ ถ้าปลูกบนเนินนี่จะพอดีเลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าจะปลูกข้างบนนี่ก็จะพอดีเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ก็มีแต่ตอนะคะ เสียหายหมดเลยนะคะ ต้องปลูกใหม่หมดเลยนะคะ นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แม่ควานก็จะมาพามาดูสภาพนะคะ สภาพที่หลังจากน้ำท่วม เหลือแต่ตอนะคะ โอ้ อันนี้ได้แล้วฟืนนะคะ จะเอาไปไว้ให้ยายนวลนะคะ ได้แล้วได้แล้ว จะเอาไปไว้ให้ยายนวลผิงนี่นะคะ นี่ ได้แล้วต้นหนึ่ง ได้แล้วนะคะ จะเอาไปให้ยายนวลไว้ผิงเวลาหนาวนะคะ นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์จ้า นี่ก็สระนะคะ จะอาศัยสระนี้นะคะ สูบลงก็ได้นะคะ แต่กลัวเจอฝนอีกนะคะ แต่ถ้าบนข้างเนินนี้ก็ ถ้าน้ำท่วมมาแบบนี้ก็ไม่เหลือเหมือนกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ ถ้าจะเป็นธรรมชาติ ฝนธรรมชาติไม่ท่วม บริเวณนี้จะกินได้ตลอดนะคะ นี่นะคะ จะมีอยู่มีกินได้ตลอดเลยนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ดูเอานะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ ก็เหลือแต่ตอไม้ที่ตายแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ บริเวณท้องทุ่งนานะคะ ช่วงฤดูนี้นะคะ ก็รอแต่จะไถนะคะ รอแต่จะไถนะคะ แต่ก่อนยายนวลก็ล่ามไว้นี่นะคะ ตรงต้นหว้านี่นะคะ นี่ค่ะ ตรงต้นหว้านี่แหละค่ะ ล่ามไว้นะคะ ตรงต้นหว้าล่ามไว้ แล้วก็เอาหญ้าลงมาให้คุณยาย ต้นอ้อยต้นหญ้านะคะ ก็จะอยากให้แกดูอยู่ตามธรรมชาติบรรยากาศแบบนี้เหมือนกันนะคะ สักวันสองวันแล้วก็ค่อยเอาไปไว้บนบ้านนะคะ สระนี้ก็กินได้นะคะ ยายนวลกินได้นะคะ น้ำสะอาดนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ นี่นะคะ แต่ยายนวลก็เอาลงไปกิน ขึ้นไปกินน้ำที่บ้านจะดีกว่านะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์จ้า ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แม่ควานก็มาดูสถานการณ์นะคะ ว่าจะพอไถไว้ได้บ้างหรือเปล่านะคะ เพราะเจอฝนตกกระหน่ำลงมานะคะ แต่นาของแม่ควานจะเนินนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า นี่นะคะ จะยาวไปนู่น จะเป็นเนินนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ มาเกาะติดสถานการณ์นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า นี่นะคะ ถ้ามีหญ้าก็จะอยากมาปลูกนะคะ แต่ว่าไม่มีเลยนี่ สงสัยปีนี้จะหว่านข้าวหมดนะคะ บริเวณนี้นะคะ ปีที่แล้วทำร่องปลูกได้สวยงามมากเลยนะคะ ปลูกได้สวยงามมากเลยปีที่แล้วนะคะ ถ้าน้ำไม่ท่วมก็คงจะไม่เป็นสภาพนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ เดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดูฝายนะคะ ฝายแต่ก่อนก็จะเป็นป่านะคะ แต่ก่อนจะเป็นป่า เลี้ยงช้างบ้าง หาหน่อไม้หามันนะคะ นี่นะคะ ปลาก็พอมีนะคะ นี่ปลาก็พอมี ก็สูบครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ปลาก็พอมีนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูฝายกันนะคะ น้ำท่วมนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ ดูแค่ดินก็รู้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะขึงลวดหนามก็จะปลูกหญ้าให้หมดปีนี้นะคะ ริมสระจะให้ดูเขียวชอุ่มไปหมดเลยนะคะ ก็ต้องหาพันธุ์แล้วนะคะ ต้องหาพันธุ์เพื่อจะมาปลูกนะคะ ต้องหาเวลามาปลูก โอ้โห ฝายเจอฝนตกนะคะ น้ำเยอะเลยนะคะ เจอฝน 2-3 วันติดติดกัน นี่นะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ จะเป็นที่เราปลูกยูคากันบ้าง หน่อมงหน่อไม้ เยอะแยะเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ปลาก็อยู่ตามหนอง แต่นี่ก็ทำเป็นแก้มลิงใหญ่ขนาดเก็บน้ำไว้นะคะ เพื่อชาวบ้านก็มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ มีบ้างนะคะ แต่ถ้าไม่ทำก็มีประโยชน์ บริเวณนี้ตรงยายนวลจะผูกไว้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ตรงยายนวลจะผูกไว้นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์จ้า ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ นาของแม่ควานก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ บริเวณนี้จะเป็นที่เลี้ยงช้างแต่ก่อนนะคะ ผูกกับยายนวลไว้กับต้นไผ่นะคะ หากินธรรมชาติบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่เดี๋ยวนี้หมดค่ะ หมดไปเลย <laughs> อะไรก็เปลี่ยนแปลงไปหมดนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เปลี่ยนแปลงไปหมดนะคะ นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ 5 โมงกว่าๆนะคะ แดดร่มลมตกนะคะ แม่ควานก็พาดูวิวธรรมชาติสวยงามนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ นี่นะคะ ฝนตกนะคะ น้ำขังตรงที่ลุ่มน้ำขังนะคะ ตรงนี้ถ้าฝนไม่ทิ้งช่วงจริงๆก็จะหว่านไม่ได้นะคะ นอกจากจะตกกล้านะคะ แล้วก็ดำนาเอานะคะ ดำเอาค่ะ เพราะต้นกล้าก็จะสูงนะคะ เท่าหัวเข่านะคะ เราถึงจะดำได้นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่าน ทุกพลังทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แดดร่มลมตกเลยนะคะ ดวงอาทิตย์กำลังลงเลยนะคะ 5 โมงกว่าๆจะ 6 โมงนะคะ แม่ควานก็มาดูนานะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ เผื่อว่าเราจะทำการไถฮุดไว้นะคะ จากนั้นก็ไถหว่านอีกรอบหนึ่ง ถึงจะหว่านได้นะคะ ก็สาธุนะคะ ก็ขออย่าให้ท่วมเหมือนปีที่ผ่านมาเลยนะคะ ก็แย่มากทุกครอบครัวนะคะ ช้างตกงานนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า แล้วยังมาน้ำท่วมข้าวอีกนะคะ ไหนจะหาค่าข้าวสารอีกนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะ ท้องทุ่งนาบ้านเรานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมด กลายเป็นอดีต เหลือแต่ปัจจุบันค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ นี่นะคะ ตรงริมสระนี้ แม่ควานก็จะปลูกหญ้าให้เต็มเลยปีนี้นะคะ จะพยายามหาพันธุ์มาปลูกและจะติดลวดหนามไว้เลยนะคะ ห้ามรถถอยเข้าถอยออกนะคะ บริเวณนี้นะคะ นี่นะคะ จะขึงลวดหนามมาเด้งมา แล้วก็ริมสระนี่ก็จะหาหญ้ามาปลูกให้เต็มเลยนะคะ แล้วก็จะเอาลวดหนามมาขึงไว้นะคะ นี่นะคะ บางทีก็จะปลูกยูคาบ้างนะคะ เพื่อให้ไปมีร่มนะคะ นี่นะคะ ถ้ามีหญ้าก็พอปลูกนะคะ คุณพ่อคุณแม่ปลาจ๋า เพราะเราบางทีเราอาศัยน้ำนี้ขึ้นมาลดก็ได้นะคะ ต่อสายยางนะคะ ท่อสูบเล็กๆ ก็ต่อสายยางก็ลดนะคะ บางทีก็ฝนตกมาเรื่อยๆ ก็ไม่ตายง่ายๆ นะคะ หญ้าจะเป็นตระกูลที่ทนกับความแห้งแล้งพอสมควรนะคะ เป็นตระกูลพืชที่ทนต่อความแห้งแล้งพอสมควรค่ะ นี่นะคะ สภาพสระก็มีปลานะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ตอนนั้นแม่ควานก็สูบไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็เยอะพอสมควรนะคะ นี่นะคะ ค่ะ ยินเสียง <coughs> ยิงนกนะคะ ชาวบ้านของเรานะคะ ลงมาหาปูหาปลาหานกหาเขียดกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็เขียวชอุ่มนะคะ หญ้าก็เขียวชอุ่มขึ้นนะคะ เพราะเจอฝนนะคะ เจอฝน ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ คุณพ่อคุณแม่ขา แม่ควานก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านนะคะ กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ